เนี่ย ผักเลยว่องตวงเลยพี่น้องเอ้ย จัดจานก่อนนะพี่น้องเนาะบาดนี้ ชิมมันเด้อพี่น้องไปชิมมันก่อน แซ่บ พี่น้องมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องเด้อยำเด้อมื้อนี้เด้อยำรวมเนาะพี่น้องเนาะมีหยังแหน่ยายสิบอกเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเล็บมือนางเนาะพี่น้องฮอทดอกปูอาดแล้วก็เห็ดหูหนูขาวเนาะพี่น้องเนาะนี่ละเคียงมันกับบ้านๆนี่ละพี่น้อง ยำยำยายยังใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องพร้อมกับยายแล้วเนาะยายฝากช่องนี้เด้อพี่น้องฝากช่องวาสนาหาอยู่หากินฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องยายขอบคุณขอบคุณเว้ยทุกผู้ทุกคนทั้งผู้ไกลผู้ไกล ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องทุกกำลังใจส่งฮอดยายยายขอบคุณขอบคุณหลายๆมาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อยายยำรวมมื้อนี้มากินน้ำยายเด้อ ซอยละเด้อบัด ไปฮอทดอกก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายสิไปลวก หนาวคักเลยพี่น้องบาดนี้ ลมมดมือมานี่ เย็นใหญ่ ตึงเอาตึงเอาอยู่ ลูกว่าก็ได้ท่านได้ย้ำดุลแล้วนะพี่น้อง ยายก็เลยได้ย้ำมือนี่ ย้ำกินแน่แซ่บๆแน่ น้ำไปลวกให้พี่น้องแบบนี้ ลวกกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องยายลวกกันเด้อแบบนี้ น้ำเดือดแล้ว สวยสบาย ทำนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะยายเอาขึ้นกันเนาะแบบนี้
ลูกเล็บมือนางพี่น้อง
เล็บมือนางเลยพี่น้อง
อ่ะไปย้ำกันเลยเนาะ
มายำเลยยำ มีปลาร้า น้ำปลาผงนัวมะนาวแล้วก็พริกเด้อพี่น้องน้ำกระเทียมดองเด้อน้ำตาล มายำนะพี่น้องเนาะ
ปรุงใส่ถ้วยเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
ใส่ถ้วยเดียวเลย ลมแห้งแข็งลมหนาว เธอเลยเนาะ แต่ต้องกินมึงได้บัดนี้ รสเด็ดบ่มึงกันนะ
แซ่บอยู่แต่บ่เผ็ดยายกินได้
เนาะพี่น้องเด็บมือนางเนาะนี่ มือนาง เอาฮอทดอก ต่วนเลยพี่น้องบาดนี่ ต่วนเลย
ใส่ผักลงไป
แต่ผักก็มีขึ้นไช่ ต้นหอมนะพี่น้องเนาะขึ้นไช่ต้นหอมหอมหัวใหญ่มะเขือเทศเนาะพี่น้อง เนี่ย ผักเลยว่างตวงเลยพี่น้องเลย จัดจานก่อนนะพี่น้องเนาะบาทนี่ กินมันเด้อพี่น้องไปกินมันก่อน แซ่บ สามรส สามรสเลยพี่น้องพอแล้วกันจัดจานก่อนจัดจานก่อน
สวัสดีค่ะ
มากินยำน้ำยายพี่น้องมากินน่ากิน เนื้อพี่น้องมาตายำ
มันกินน้ำสาหร่ายมือจับ แล้วมากินข้าวกัน
ครับ ก่อน ยายเผ็ดอยู่เด้พี่น้อง ผมบ่เผ็ดคักปานใดหรอก
นี่จะฟังเพลงของกินก็สิลองชิมฟังเพลงเด้อมึง
<laughs> นี่ไง ได้แล้วฮะ
แซ่บ
หัดเลยมาคิดหนึ่ง มันก็ย้ายไปเดี๋ยว มาหัก ครับ เผ็ด นี่ลูก นะครับ นึกมานั่ง มา ก็ตั้งแต่ทำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพอกับยายใหม่ยายขอตัวกันนะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ